อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ใครเนี่ย เอ้า Alexa แล้วถ้า Alexa ชนะจะได้ไปชิงแชมป์หญิง เอ็น เอ็กซ์ ที นะคะ ได้เป็น Alexa Two Belts นะคะ เรียบร้อยแถบแล้ว ได้แชมป์ใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแชมป์หญิง SmackDown อุ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยว ใครป้าเนตร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จบเลย ทีมผู้ที่จะมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับ นักมวยปล้ำหญิงชาวเอเชียที่โดนกดขี่ข่มเหงมานาน ทั้งทั้งที่มีความสามารถมากซะขนาดนั้นนะคะ Asian Alliance ค่ะ